มีไหม หากเจอหัวหน้าที่อยู่ในช่วง Gen X ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ใน Gen Z หรือ Gen อะไรวะเนี่ย เราจะหาจุด อะไรอ่ะ เนี่ยกูจะหาจุดจากลายมือมึงตรงไหนก่อนเนี่ยอันดับแรก เราจะหาจุดกลางในการทำงานร่วมกันได้อย่างไรจริงๆมันเป็นการปรับจูนเข้าหากัน คำว่าปรับจูนเข้าหากันหมายความว่าอะไร เราต้องกลับมาแลกเปลี่ยนความเห็นบางคนแก่กะโหลกกะลาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเด็กเจนใหม่เข้ามาเขาเสนออะไรใหม่ๆกูไม่ฟังเลยกูจะเอาเฉพาะระบบเดิมของกูเท่านั้นมันก็ปรับตัวเข้าได้ไหมไม่ได้อีเด็กเจนใหม่ก็หัวร้อนไฟแรงมากเลยจะต้องมึงทุกอย่างต้องเปลี่ยนตามระบบหมดเหมือนอาจารย์เข้าไปทำงานใหม่ๆอ่ะไฟแรงอ่ะเรียนจบไปใหม่ๆไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ได้เราก็เลยพยายามอะไรจะคิดโปรเจกต์เปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนระบบนั้นเปลี่ยนแผนกนี้ทั้งที่เขาทำมาตั้งนานอีกคนนึงก็จะรื้อระบบอีกคนนึงก็จะรักษาระบบตลอดเวลาผุพังแค่ไหนกูก็จะรักษาให้มากที่สุดเท่าที่จะรักษาได้สุดท้ายมันเกิดอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันไม่คิดจะเปลี่ยนกันเลยไม่คิดจะปรับจูนกันวิธีการปรับจูนคืออะไรมันประชุมกันเนืองนิดประชุมหาตรงกลางร่วมกันอันนี้ไม่เปลี่ยนใช่ไหมไม่เป็นไรนั้นเปลี่ยนอันนี้สักนิดนึงได้ไหมค่อยๆขยับทีละนิดอ่ะเด็กเจนใหม่ต้องเข้าใจว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนแปลงอะไรมันเปลี่ยนแปลงยากไม่ใช่เขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงแต่เพราะเขาเคยเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งแล้วแต่มันไม่ประสบความสำเร็จบางทีมันก็เป็นชนะติดตัวเหมือนกันนะว่าเวลาเปลี่ยนแล้วมันกระทันหันเกินไป เขาเห็นแล้วว่าการทำแบบนี้มันทำให้บริษัทมั่นคงหรือระบบการทำงานของเขามันมั่นคงกว่ามันดีกว่ามันง่ายกว่าแต่เอาระบบเข้ามาใหม่ๆมันอาจจะเกิดระบบล่มเกิดปัญหาเขาอาจจะเห็นโทษเห็นภัยตรงนี้ในฐานะที่เราเป็นเด็กใหม่เรายังขาดประสบการณ์ยังไม่เห็นว่าเวลามันผิดพลาดเนี่ยมันจะส่งผลเสียได้มากขนาดไหนมันต้องฟังซึ่งกันและกันเป็นรายการคนตื่นคุยอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็นั่งคุยวันนั้นก็มีอาจารย์เชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเชิญคุณแพรรี่มาเชิญอาจารย์จตุรงค์มาเชิญคุณกิ๊กมยุรินมาเชิญคุณตาสุรังคนางมาเดี๋ยวจะมีการเชิญคุณหลังพระนครเมื่อเช้าหลังพระนครโทรมาหาอาจารย์ รู้จักหลังพระนครไหม คุณหลังพระนครที่เขาเคยติดคุกกันนะแล้วปัจจุบันออกมาทำคอนเทนต์ดังมากอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะเอิญวัดใหญ่ เมื่อเช้าโทรมาอาจารย์กำลังขึ้นเครื่องก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ยกำลังอยู่หน้าประตูเครื่องบินเลยโทรมา บอกหาแอดมินอาจารย์บอกว่าฝากบอกอาจารย์ด้วยว่าผมไม่ได้คุยกับไม่ได้ทำงานร่วมกับปู่มหามุนีแล้วรู้จักปู่มหามุนีไหมคนที่ชอบด่าอาจารย์นะก่อนหน้านี้นะแต่ปัจจุบันนี้เขาขอโทษอาจารย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหมือนน่ารักขึ้นอ่ะคือดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันแต่จะไม่เคยด่าเขาอะนะเพราะว่าอาจจะเข้าใจเจตจำนงเขาในการวิพากษ์วิจารณ์เขาวิพากษ์วิจารณ์ไปตามคอนเทนต์ของเขาเราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วก็ เหมือนเขายุติบทบาทในการแสดงความเห็นด้วยการด่าคนอื่นไม่ได้เขาก็เลยเหมือนแยกกันทำงานอะไรเงี้ยเมื่อเช้าก็ทักมาบอกก็เดี๋ยวจะมีการนัดคุณเอิญวัดใหญ่กับหลังพระนครเนี่ยมาในรายการคนตื่นคุยให้พูดในมุมของการติดคุกหรือการทำประโยชน์เพื่อสังคมเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเขาทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยเข้าไปบรรยายในคุกเนี่ยสัปดาห์ละครั้งเลยวะแล้วโรงเรียนอีกตอนนี้กำลังกระจายตัวไปให้คนเนี่ยละอายชั่วกลัวบาปไม่กล้าทำความผิดจะได้ไม่ไปติดคุกติดตารางแบบเขาไม่ไปผิดพลาดแบบเขาพวกนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองดีมากอาจารย์เจอเขาบ่อยอยู่นะหลายรอบแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยมันสามารถเข้ากันได้โดยเฉพาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยมหัศจรรย์มากเป็นคนแก่ที่เข้ากับวัยรุ่นได้ดีมากแล้วทันเทคโนโลยีทุกอย่างแกจะไม่ทันในเรื่องโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรทำอะไรไม่ค่อยเป็นเล่น TikTok เปิดกล้องไม่ค่อยเป็นแต่แกเข้าใจบริบทของ ของวัยรุ่นน่ะว่ามันต้องใช้ชีวิตยังไงแล้วแกเลี้ยงลูกวัยรุ่นมากแล้วตัวแกเองก็วัยรุ่นมากการแต่งตัวเอ่ยรถที่แกขับเอ่ยการใช้ชีวิตเอ่ยแนวความคิดเอ่ยทุกอย่างวัยรุ่นหมดเพราะอะไรเพราะแกเข้าร่วมสมัยเนี่ยผู้ใหญ่แบบนี้น่าเคารพน่านับถือเพราะอะไรไม่ได้ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่จนแบบเกินเอื้อมสำหรับเด็กพร้อมที่จะปรึกษาให้แนวความคิดเสมอเพราะมีความเข้าใจต่อกันและกันบางทีผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กไงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด มึงจะเริ่มผิดแล้วเนี่ยเขียนอะไรไม่รู้กูรู้ไม่รู้นะ อะไรวะเนี่ยเมื่อกลัวการมีลูกรัก คนโปรดจะรับมืออย่างไร อ๋อหัวหน้าโอ้โหหัวหน้ามึงนี่นะ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดเมื่อหัวหน้ามีลูกรักคนโปรดจะรับมืออย่างไรอ๋อ มึงก็ทำให้ตัวเองเป็นคนโปรดบ้างสิ ปัญหาคือมึงไปโทษชาวบ้านว่าเขาเป็นคนโปรดแต่มึงไม่มีปัญญาทำให้ตัวเองเป็นคนโปรดจะโทษใครก็ต้องโทษตัวเอง ใช่หรือเปล่าเป็นอย่างนี้เราเลยต้องใช้วิธีในการรับมือกับเจ้านายชอบคนเอาอกเอาใจก็ต้องเอาอกเอาใจเราจะให้คนอื่นมาชวดฝีมือคุณภาพเราได้ไงเราเห็นแล้วไอ้คนนี้ประจบเก่งจังเลยมันทำท่าจะขึ้นตำแหน่งแล้วแต่มันไม่ได้มีความสามารถฉันมีความสามารถมากกว่ามึงประจบตามมาเลย ไอ้นี่ให้ลังนกขวดหนึ่งมึงให้2 ขวดไปเลยจบ ง่ายๆแค่นี้เลยมันเดินประคับประคองเจ้านายมันขึ้นบันไดมึงไปซื้อลิฟต์ให้เจ้านายมันขึ้นลิฟต์เลยง่ายกว่า มีวิธีอย่างไร หัวหน้าจอมเผด็จการจะรับมือมึงนี่วนอยู่กับหัวหน้าเนาะ ไม่ไปไหนเลยนะกูว่าคนที่มีปัญหาไม่น่าใช่หัวหน้ามึงกูน่าจะเป็นมึงมากกว่าตอนนี้นะ เนื่องจากเด็กสมัยนี้มีความอดทนต่ำแล้วเราจะหางานแบบไหนดี นอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้านนะ เขาทำหนูเจ็บแต่หนูยังรักเขา โง่ไม่เลิกอะเนาะ โอ้ยกูเหนื่อยคำถามแบบนี้เหลือเกินนะ เขาทำหนูเจ็บแต่หนูยังรักเขาควรทำยังไงดีคะนั่นมันก็โง่ต่อไปแหละง่ายๆจะทำยังไงก็มันไม่ออกเองอ่ะมันไม่ยอมเลิกรักเขา มันบอกว่าเจ็บแทบเป็นแทบตายแต่สุดท้ายไปไงบอกคำเดียวว่ารักอันนี้มันไม่เรียกว่ารักเลยว่าเรียกว่าโง่ มันหลงไหลได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นกับหำอันเดียวเนี่ยนะ มันติดอยู่อันเดียวเนี่ย สุดท้ายแล้วตัวเองเป็นคนเจ็บปวดแล้วก็ทน ถ้าน้ำชาแก้วนี้มันร้อนมากอาจารย์ถืออยู่แล้วอาจารย์จับอยู่อย่างนี้มืออาจารย์จะพองไหม ไม่ยอมปล่อยแล้วถ้าอาจารย์จับต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเริ่มพองเข้าไปในเนื้อใช่ไหมมันจะเข้าถึงข้างในมันจะเข้าถึงกระดูกมันจะเข้าถึงเยื่อในกระดูกเจ็บถึงตายหรือทุกข์เจียนตายเจ็บไหมเจ็บแต่ถ้าอาจารย์วางแก้วน้ำร้อนนี้ลง หายยัง แต่ยังเจ็บอยู่ไหม ยังเจ็บอยู่เพราะมันมีแผลในมือถูกต้องไหมแต่มันจะไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้วถูกต้องป่ะเพราะเราปล่อยกาน้ำร้อนนี้เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อวันหนึ่งเราค่อยๆรักษาแผลในมือนี้ต่อไปเรื่อยๆจนแผลหายหายเจ็บยัง หายเจ็บแล้วเริ่มสำนึกได้ยังว่าอย่ากลับไปจับแก้วร้อนๆแบบนี้อีก สำนึกได้ยังสำนึกได้แล้วถ้ามึงสำนึกไม่ได้โง่ รู้อยู่แล้วมีบทเรียนแล้วมีประสบการณ์แล้วยังจะไปจับอยู่ได้เด็กอนุบาลมันยังรู้ด้วยซ้ำว่าอะไรควรไม่ควรถ้าเราไม่รู้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว โอ้ยเอาพัดลมเป่าหอยอยู่บ้านนะกูว่า ตายแล้วไปไหน กูยังไม่เคยตายอะนะ ถ้าตามหลักความเชื่อของอาจารย์ตายแล้วไปเกิดห้าคติที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาอันนี้แล้วแต่คนจะมีความศรัทธาในการเชื่อของแต่ละคนแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันให้พิจารณาเอาตามเหตุผลของตนเองแต่ถ้าในหลักศาสนาพุทธเนี่ยคือตายแล้วไปเกิดนำไปสู่การเกิดเสมอ ตายแล้วเราสามารถเกิดใหม่ได้ไหมได้หมด อาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้เด็กมหาลัยที่ต้องเจอแรงกดดันจากครอบครัวให้เรียนเก่งหรือประสบความสำเร็จทำหน้าที่ของเราเราไม่ต้องไปรับแรงกดดันของใครมาเป็นแรงกดดันของตนเองทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เราทำหน้าที่4อย่างเพื่อพ่อแม่ 1. มีความเมตตาต่อเขาคือปรารถนาดีกับเขาเขาตั้งเป้าหมายไว้ให้เราเราปรารถนาดีกับเขาด้วยการตั้งใจในการทำให้กับเขาให้ประสบความสำเร็จเขาตั้งเป้าหมายสูงเราไม่ต้องสนใจว่าเป้าหมายสูงขนาดไหนหน้าที่เราทำไปในปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดมันจะถึงไม่ถึงไม่ต้องไปกังวลทำให้เต็มที่ในปัจจุบันเท่านั้นพอนี่เรียกว่าปรารถนาดีกับเขาปรารถนาดีกับเขาคืออะไรเขาปรารถนาให้เราทำแบบนี้เราตอบสนองต่อความปรารถนาของเขาเขาส่งให้เรามาเรียนเพื่อจะเป็นอันนั้นอันนี้ถ้าเราตัดสินใจในการเรียนแล้วเลือกแล้วเรียนให้เขาด้วยการปรารถนาดีกับเขาสองคือความกรุณากรุณาคืออะไรลงมือในการช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาคืออะไรตั้งใจในการทำความภาคความเพียรตั้งใจในการเรียนหนังสือเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้แต่ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะไม่เป็นไรเราทำปัจจุบันให้ดีพออย่าไปเครียดคัดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นได้ก็ดีเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาจะเข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ตัวเราเองต้องเข้าใจตัวเองให้ได้อย่าให้คนอื่นมาเป็นตัวกดดันในชีวิตเราจนเกิดความเครียดคัดเด็กทุกวันนี้เป็นซึมเศร้าเพราะจะพยายามทำตามความพอใจของคนอื่นจนลืมกลับมาดูตัวเองว่าในขณะนี้เรามีความทุกข์หรือมีความสุขดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเกิดความทุกข์เอาความสุขใส่ตัวเองแต่ต้องใส่ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาด้วยระเบียบวินัยและการทำตามหน้าที่ของตนเองนะ สามคือมีความมุทิตาคอยให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจใครไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจพ่อแม่ด้วยไม่เป็นไรพ่อแม่วันนี้ทำไม่ได้เนี่ยลูกยังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะตั้งใจทำมากขึ้น อาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับข้อสอบข้อเขียนทั้งหมด ไม่มีข้อกาสักข้อ กูเห็นว่ามึงขี้เกียจนะ ขี้เกียจอ่านหนังสือเพราะมึงอยากมั่วในการสุ่มข้อนะ ข้อเขียนมันยากอาจารย์เนี่ยเรียนมหาลัยเนี่ยข้อสอบ กากบาทเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่สมัยอาจารย์เรียนจบมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วปริญญาตรีอาจารย์ไม่เคยกาข้อกากบาทมานานตั้งแต่จบม.ปลายมาจนขึ้นมหาลัยไม่มีข้อกากบาทเลยมีแต่ข้อเขียน จริงๆข้อเขียนมีข้อดีนะอย่างน้อยมันอาจจะทำให้เราคะแนนได้คะแนนได้บ้างอาจารย์ครับช่วยปล่อยผมไปทีเถอะครับผมติด F มาหลายรอบแล้วขอรอบนี้ผ่านอย่างน้อยเขาอาจจะให้คะแนนมึงก็ได้นะไม่แน่ วัยรุ่นใจร้อนของจริงนะ
ครับ การใช้ชีวิตให้มีความสุขและสงบในยุคที่วุ่นวายควรทำอย่างไรครับอาจารย์เบียร์
การใช้ชีวิตให้มีความสุข ในโลกที่วุ่นวายคำถามคือมึงไปวุ่นวายกับโลกหรือเปล่า บางทีโลกก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับเราเลยโลกมันก็อยู่ของมันตามปกติแต่เราเนี่ยไปวุ่นวายกับมันเอง
อาจารย์ครับ ถ้าสมมติว่า เรามีความรักแล้วรักนั้นมันเจ็บปวดแสดงว่าเราไม่ต้องรักเลยหรือเปล่าครับ
อย่ามึงไปอยู่กับอีกคนเมื่อกี้ที่ตั้งคำถามกูนะ ที่เจ็บแล้วไม่จำเมื่อกี้เนี่ยนะ ความรักเนี่ยมันเป็นความทุกข์มันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าความรักมันเป็นทุกข์เราลองรักใครสักคนหนึ่งแล้วคนนั้นเขานอกใจเราทุกข์ยัง ทุกข์แล้วเวลาเราข้าวใหม่ปลามันมีคนมาจีบแฟนเราทุกข์ยัง ทุกข์แล้วเขาเดินออกจากบ้านไปทุกข์ยัง แน่ใจเหรอไม่ทุกข์กูเห็นโทรตามยิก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 เดี๋ยวไลน์หาอยู่ไหนทำไมไม่ตอบไลน์แค่ไม่ตอบไลน์กระวนกระวายยังกระวนกระวายแล้วบอกว่าจะไปที่ทำงานปกติถึง9 โมงปัจจุบันนี้9 โมงครึ่ง 10 โมงมันยังไม่ไลน์มาเลยเราเริ่มไลน์หาไหมเริ่มไลน์หาอ่านแต่ไม่ตอบกระวนกระวายไหมมันแอบคุยกับใครไหมมันไปคบกับใครหรือเปล่ามันไปเจอใครไหมมันไปหลับนอนกับใครหรือเปล่าเริ่มคิดไหมเริ่มคิดนั่นแหละความรักมันนำมาซึ่งความทุกข์ไอ้ความรักเนี่ยมันเรียกว่าตัณหาคือความอยากอยากในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อมันเกิดความอยากมันจึงนำไปซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในบุคคลนั้นว่าเขาเป็นของเรา เมื่ออะไรเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นไม่เป็นไปตามความพอใจเราเราเริ่มทุกข์ไหมเริ่มทุกข์อาจจะถามว่าการน้ำนี้ถ้าเป็นของอาจารย์ซื้อมาแพงมากถ้าการน้ำนี้ร่วงแตกอาจารย์จะทุกข์ไหม ทุกข์แต่ถ้าการน้ำนี้เป็นของมหาลัยอาจารย์ทำแตกอาจารย์ทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะอะไร มันไม่ใช่ของเราแต่อะไรก็ตามมันเอาเข้าไปของเราทุกข์ไหมทุกข์ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางเอ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นแฟนกับมันมันไปนอกใจแฟนมันเราทุกข์ไหม แต่ปัจจุบันอีนางเอเนี่ยมาคบกับเรา มันนอกใจเราเราทุกข์ไหมอ้าวอีนางเอเหมือนกันทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทุกข์ทำไมตอนนี้ทุกข์แล้วเพราะอะไร เพราะเราแสดงความเป็นเจ้าของในตัวมาเรียบร้อยแล้วอะไรก็ตามที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นแหละจะนำไปซึ่งความทุกข์แก่จิตใจของเราเสมอ
ครับผมขออนุญาตถามอาจารย์เบียร์ครับ ทำอย่างไรให้มีความสุขภายในโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกครับ
ทำยังไงให้มีความสุขภายในใจเหรอ
ครับ
โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก
ใช่ครับ
ก็ทำที่ใจ
ครับ
เขินเหรอหรืออะไร เวลามึงเจอผู้ชายไม่เห็นเขินแบบนี้เลยนะ
อยากจะถามเขาว่า ทำไมโลกนี้ถึงต้องกำหนดให้ผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิงทั้งที่ผู้หญิงกับผู้ชายก็เท่าเทียมกันค่ะอาจารย์เบียร์
อันนั้นเราคิดเอง ทุกคนในโลกไปคิดกันเองว่าผู้ชายต้องแข็งแรงกว่าผู้หญิงผู้หญิงต้องแข็งแรงกว่าผู้ชายเราอยากจะเท่าเทียมก็ได้ก็แล้วแต่แต่เวลาเขาให้ยกข้าวสารก็ต้องช่วยเขายกนะ เพราะเราอยากได้ความเท่าเทียมไง อุตส่าห์ยัดเยียดให้ความแข็งแรงไปอยู่กับผู้ชายเราจะได้ไม่ต้องยกของหนักถ้าอยากได้ความเท่าเทียมเวลาเขายกของหนักเราอย่าไป หลีกเลี่ยงในการยกของหนักทุกวันนี้ก็บอกว่าผู้ชายยกนะผู้หญิงไปนั่งพัก ก็ดีแล้วมันก็มดลูกมึงเคลื่อนเลยนะกูบอกให้นะ จะเอายังไงเลือกเอาให้ผู้ชายมันแข็งแรงไปเลยดีแล้วจะได้ใช้มันทำงาน เราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไปนั่งทำอย่างอื่นให้มันสบายๆเป็นผู้หญิงบางทีก็มีความสบายอย่าไปเรียกร้องความเท่าเทียมอะไรมันมากอะไรบางอย่างที่ปล่อยให้ผู้ชายมันทำไม่ได้ไปให้มันทำไปเถอะ โยนภาระหนักๆไปให้มันดีแล้วเราไปทำในสิ่งที่เราทำได้